ยินดีต้อนรับสู่ rov
เอาละครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับตัวละครฮีโร่ใหม่นะครับ Stuart อ่า นี้ผมก็กดมาเล่นโหมด
ศัตรูไปด้วยกัน
ห้า วี ห้า นะครับ จะมาลอง test ดูว่าตัวนี้มันเล่นเก่งแค่ไหนครับ เรามาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ passive นะครับ เราตีฮีโร่ด้วยกันนะครับ เราก็จะเก็บ stack ได้สี่ stack นะครับ ตีหนึ่งครั้งเท่ากับหนึ่ง stack นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา skill หนึ่งเราโดนนะครับ เราก็จะได้สอง stack นะครับ แล้วเราก็จะยิงเร็วขนาดนี้แล้วก็ปล่อย skill หนึ่งได้แบบว่าไม่มี cooldown นะครับ โอ้โห เขาเรียกไม่ได้มี cooldown ที่ไหนแล้วครับ เขาแบบว่า ไม่มี effect slow นะครับ ปกติใช่ไหมมันจะง้างยิงนานนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา stack ครบปุ๊บ เราจะปล่อย skill หนึ่งได้แบบว่า เหมือนจิ้วเนี่ยเร็วขึ้นครับ แต่ support เรากลับไปแล้วครับ เราไม่มีตัวยืนให้แล้ว อุ้ย เขาก็สายกระสุนมาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไหวไหมครับ มันจะแรงหรือเปล่าครับ
โจมตี
item ที่ผมออกผมจะเน้นไปทางแบบว่าเจาะเกราะนะครับ อ่า ตัวนี้มันแปลว่าต้อง burst damage แรงๆนะครับ แล้วเขาก็ยิงแม่นซะด้วยนะ เออ ยังไง กลับไปก่อนแล้วกันนะ กลับไปรีเลือดครับ เลือดน้อยไม่ค่อยดีนะครับ skill สองนี่ก็คือกันกายภาพเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้กันเวทนะครับ
An ally has been defeated.
ก็เหมือนโจ๊กเกอร์นะครับ แต่ ulti ผมติดอยู่อย่างเดียวแบบว่า มันใช้ skill แบบว่ามันหยุด เหมือนเราโดน stop หยุดกาลเวลาไว้อะ <laughs> มันยืนนิ่งนาน ฝั่งนู้นก็แบบเหมือนรู้อะไรจังนะฮะแล้วมีเถียงกันแล้ว โหแล้วต่อยมาสวยมาก เราต้อง flick ไปแล้วอย่างนี้ โอ้โห
Enemy has been defeated.
แต่ถ้าเกิดเราแบบว่ายิงคนตายหรืออะไร passive เราจะใช้ได้อีกรอบหนึ่งครับ
Has been defeated.
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะ เราสามารถแบบว่า ยิงรัวได้เรื่อยๆครับ
That's my next to collect.
<laughs> มาหลอดไม่แทงเนี่ย เพื่อนเขาก็แทงให้แล้วนะ เขาก็โดดเข้าไปแล้วนะ จะเอาขนาดไหนเชียว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วเลือดถังป้อมไม่มีเก็บอีกเรา
เคลียร์เลนก่อน
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปรีนะครับ ตอนนี้มูลาดก็เก็บ stack
You want to know how these rounds are made?
และทีมเขา mage สองยังไงจังหวะนี้
Well,
อืมเราก็ต่อกระสุนโดนนะครับ
take a wild guess.
โดนนะครับ stack ขึ้นนะ ผมว่าเรา ตัวเรานี่เสี่ยง
An ally has been defeated.
ตายมากเลยครับ
A unique pattern.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วมาหลอดเราโดดทำไมนะครับ ตายฟรีนะ
An ally has been defeated.
Dragon has been defeated.
This is suffocatingly good.
เจ๋งแจ๋ว
แล้วเราไม่มีตัวยืนด้วยนะครับ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
นี่แหละ เราตอดไปก่อนครับ skill หนึ่งเรามีเราตอดคีได้อยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค ยิงโดนตลอดเลยนะไอ้คนนี้ เหมือนมียานทิพย์ไงฮะ จะเก่งเกินไปละ เดี๋ยวเราต้องจัดการมันนะครับ
ถอย
Is always the best.
An enemy has been defeated.
เนี่ยเจอเพื่อนเราปาดเข้าไป
Double kill. An ally has been defeated.
เราต้องได้ ป้อมนะจังหวะนี้แล้วเพื่อนเราตายได้ไงครับ
An ally has been defeated.
แล้วมึงทำอะไรวะไอ้ มวย
Enemy has been defeated.
ควายไอ้โง่พัชรพลเหรอไอ้ควาย
เอาแล้วแล้ว บ่นอะไรไม่รู้ครับ
Your team has destroyed a tower.
ขอปิดเสียงก่อนนะ
Where are you at? My next to collect. Let death boom!
หิวจัดไปกินข้าวก่อนไหมเอ้ยมันต้องอย่างนี้ครับทีมเรา
The next is always the best.
อ่าสเต็ปเราก็ยังมีนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีระวัง
มาดีมาดี
Dark Slayer ให้ที
Let death boom!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้โหแล้วเราโดนแปะเหมือนกันครับแม่
ช่วยดู
มาดิมาดิ
รอส
มาดิมาดิ
รวมตัว
You have defeated an enemy.
ดีมาก
An enemy has been defeated.
โจมตี
เอ้ยมาดิ
An ally has been
คิดว่าเห็นเราเลือดน้อยครับวิ่งตามนะ อ่า ยังไงแรดยังไงแรด
รีบไปกันป้อมก่อน
ตอดไปก่อนตอดไปก่อน
รีบไปกันป้อมก่อน
เพื่อนบอกให้รีบไปกันป้อม นะครับ
You want to know how these rounds are made?
จังหวะนี้ใครก็กันกันครับ
Well,
กำลังไป
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เคลียร์เลน ก่อน
Your team has destroyed a tower.
ยังไงโดดไหมเพื่อน นายโดดแล้วเข้าอ่ะเออ
Resistance is futile.
โดดไม่โดนนี้ก็ ตายคู่นะแพ็คคู่นะ อ้าวเราก็จัดไปดิ
An ally has been defeated.
โอ้แล้วแม่ง
Enemy double kill.
เลือดมันเด้ง
Time to pick out a favorite.
Dragon and Slayer have evolved.
ถ้าเป็นโจ๊กเกอร์ตะกอนอีกแปะ นี่คือครึ่งหลอดครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เกือบหายอ่ะบอกเลย
An ally has been defeated.
สัญญาณเน็ตปกติ รวมตัวได้เลย
ผมว่าตัวมันเบากว่าเดิมครับ เล่นยากนะ
I want it.
เพราะว่า skill ulti นี่คือแบบว่า
I must.
รวมตัว
มันไม่แปะเหมือนโจ๊กเกอร์มาก่อนอะแล้วก็ใช้กับพวก creep พวกอะไรไม่ได้นะ
รวมตัว
I of fervor.
ถ้าเป็นแบบว่าโจ๊กเกอร์แต่ก่อนนี่แปะกับ creep แล้วก็จะตีไวเลยนะครับ
Let death bloom. What I want,
โจมตี
I always get.
ซานิส
Resistance is futile.
ยังไงเพื่อน
Ultimate.
Let death bloom. You will bloom.
An enemy has been defeated.
เด็กผมว่ามันไม่ค่อยแรงนะ
You have defeated an enemy.
แต่ก็เล่นได้อยู่ มันต้องแบบว่ายืนกับเพื่อนดีๆนะ
ต้องการกำลังเสริม
Boom! I can still recall the dreamy
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
ผมว่าถ้าเกิดเป็นโจ๊กเกอร์
pattern I saw at the manor.
patch เก่าเนี่ยคือ มีของแค่นี้ก็
Where are you now?
burst damage ได้เยอะแล้วนะ
ถอย
โดยที่ skill หนึ่งมันแรงนะครับ
สวย
Suffocatingly good.
แต่ถือว่าเล่นได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ในอย่าง ulti กับ creep เนี้ยเราสามารถ ulti ได้แล้วเราก็
Death boom!
ตีไวเอา creep มาได้นะครับ เพื่อนเราโดด
Hold your last breath.
ดูดิ เห็นไหมมันช้านะ
I of fervor.
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ยังไงหมด
Enemy double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
ฟิกทำไมครับ ฟิกมาแล้วก็ฟิกกลับครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Resistance is futile. You will bloom eternally.
แปะเอาตังค์ก่อนเลยเรา
Let death bloom.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
I see the world differently because the Creator gave me and me alone an eye for beauty.
เคลียร์เลนก่อน
โอเค เพื่อนเราก็ ออก ของกัน ได้อยู่นะครับ
Where are you at?
ก็มีคนตัดเลือดกันหมดเลย
My next to collect.
นะ ถือว่าดีอยู่เพราะว่าตัวเขาก็ดูดเลือดเยอะ ผมว่าถ้าเกิดเราตีไวๆอย่างนี้ผมว่าเล่นสายคีก็น่าจะเหมาะนะ
Onslaught.
ผมว่านะ ออกของคีไปเลยเนี่ย เน้นตีเลยไม่ต้องเน้น skill นะ
My father's demise still saddens me.
เพราะถ้าเกิดเรา passive ครบนี่คือเราก็แรงนะครับ
Your team has destroyed a tower.
Body is stunning.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เพราะเราจะตีไวมากถ้าเกิดเรา passive เต็มนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เต็มนี่คืออีกเรื่องนึง
Resistance is futile. Boom! A unique pattern. I want it. I must have it.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower.
ถอย
They're not dead. They're just frozen in time during their most beautiful moments.
โอ้โห แล้วมัน เนี่ยคือยืน
เคลียร์เลนก่อน
แค่ยืน skill หนึ่งนี่เราก็จะตายเลยนะ ยืนแบบว่าเล็งครับ เล็งนานจัดเลยนะ เออ
Enemy onslaught.
กว่าจะเข้าไปตีเขาได้นี่ ดู โอ้โห กว่าจะยิงออกทีละนัด
I see the world differently because the Creator gave me and me alone an eye for beauty.
อารมณ์แบบว่า slow นะ ulti ก็ slow skill หนึ่งก็แบบ slow อีก
An enemy has been defeated.
เล่นยากนะครับ ผมว่านะ
โจมตี Dark Slayer
ต่อให้ช่ำนะ ช่ำไม่พอต้องทีมดีด้วยนะ ผมบอกเลย ตัวไม่ได้เล่นในนี่นะ skill ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ skill หนึ่งก็ ulti นี่ คือแบบว่า
Resistance is futile.
เปี้ยเดียวแล้วยิงรู้เรื่องนะ แปะแปะแปะต่อ อันนี้ ulti แล้ว stack ยังก็ยังไม่เต็มนะครับ
Enemy bloodbath.
คือเราต้องไปยิงอีกทีนึงก่อน
I of fervor.
ทีเราก็แปะ ulti เอ้ย แปะ skill หนึ่งช่วยเพื่อนไว้ก่อน
Your team has destroyed a tower.
คือจ่าย damage ไปก่อนนะ
โจมตี Dark Slayer
โอ้โหเนี่ยยืนเล็งนานผมว่า
Resistance is futile.
แต่ก็เล่นได้
Boom!
ก็เหมือนเขารอ buff
You want to know how these rounds are made?
nerf รอ buff รอ buff เหมือนรอ nerf แบบว่าโจ๊กเกอร์อยู่แล้วครับ
Well,
พอจังหวะ เปลี่ยนอันนี้ก็
take a wild guess.
นั่นแหละพอดีครับ ดูดิ
ช่วยดู Stuart.
เดี๋ยวต้องออกกันเวทนะ damage เวทเขาเยอะกันน่าดู
An enemy has been defeated.
Where are you at, my next to collect? I a fervor. Let death boom, hold your last breath.
ดูดิ
You have defeated an enemy.
สานี่ก็คือแบบว่า เราอันติเขาตบเราได้สบายเลย
I a fervor.
แล้วอันติถอย หลังคือแบบไม่ค่อยไกลเหมือน
You want to know how these rounds are made?
โจ๊กเกอร์เมื่อก่อนนะครับระยะแบบว่าโจ๊กเกอร์นี่ข้ามคือได้เลย
Well, take a wild guess.
map ใหม่หินเยอะจริงครับจริงครับเออไอตัวละครไม่เท่าไหร่ map ใหม่นี่ผมบอกเลยนะ
Resistance is futile.
วิกกันไม่ข้ามมาเยอะกันแล้วนะ
Where are you at, my next to collect?
คือเดินทีวนนะครับ เนี่ยแล้วว่าหินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับอันตรายอยู่นะ โอเคแล้วก็มาเข้าสู่สิบห้าทีแล้ว ใช่แล้ว
Shut down. Ultimate.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
An ally has been defeated.
โอ้เขาก็ลง damage มาที่เราแบบรัวๆเลยนะ
Double kill.
เนี่ยอย่างเวลาเราฆ่าคนได้ครับ passive เรา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
รีใหม่นะครับ แล้วยังไงแล้ว
รวมตัว โจมตี Dark Slayer
Bloodbath. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Enemy double kill. Enemy triple kill.
โอ้โหเราอุ้ยแปะครึ่งหลอดกันนะ
Let death bloom. You will bloom eternally.
Shut down.
นะครับเปิดก่อนได้เปรียบครับตัวนี้ครับเจอเขาจะเจอกันเองครับ เปิดก่อนแรงก่อนครับ
You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill.
I will
late game ครับ
this pattern.
เออตัวแรงอยู่ครับแต่ว่าต้อง late จัดเลยเพื่อน โอ้โห
รวมตัว
ไม่นั้นช่วยเพื่อนมันได้นะผมว่าตัวมัน late จัดเลย ไปจังหวะนี้ต้องจบนะครับไม่จบเดี๋ยวเราจบแน่นะครับ แรงไทยยิงไฟเดียวอยู่ด้วย
Victory!
เดี๋ยวเรามาดู damage กับ กับ กับอะไร <laughs> กับของแล้วก็พวก item ต่างๆครับ
An outstanding
ก็ได้แค่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับกดไลค์เพื่อนด้วยครับ อ่า แต่ก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับผมก็ฆ่าไปสิบ kill แล้วก็ assist สี่นะครับ ก็เป็นตัวที่แบบ ตายง่ายไปหน่อยครับไม่อึดเหมือนโจ๊กเกอร์เมื่อก่อนนะ แต่ก็ใช้ได้อยู่แหละเพราะว่าตัวเขาปรับมาใหม่มันเป็นตัวใหม่นะเขาก็ ต้องการที่จะว่าเปลี่ยน หรือ buff โจ๊กเกอร์เพราะโจ๊กเกอร์ patch ที่แล้วมันโหดมากเกินไปนะ ผมว่านะ โอเค damage ก็อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับก็ถือไม่ได้เยอะมากนะ พวกแรพวกมูลาก็ยังเยอะกว่าครับถ้าเป็น carry ส่วนมากครับ ของประมาณนี้น่าจะเก็บ damage ไปได้เยอะกว่านี้นะครับเราก็เข้า fight ตลอดนะ ถึงจะเข้าไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่แต่ ก็ ทับ damage ตลอดนะแต่ก็ยังได้เท่านี้อยู่ ก็เป็นตัวละครที่เล่นได้เล่นง่ายครับ late game ก็แรงอยู่ครับ poke ทีเดียวนะครับถ้าเกิดเจอตัวตัวก็ หายอยู่เหมือนกันนะครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเล่นตัวใหม่ครับ Stuart นะครับอ่าชื่อก็เท่อยู่นะตัวละครก็เท่ แต่เดี๋ยวก็น่าจะมีปรับน่าจะต้องปรับตัวละครใหม่อยู่แล้วผมว่านะ ถ้าแบบนี้น่าจะเล่นแบบว่า ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนหรือกดไปกับเพื่อนนี่คือตัวนี้โหดมากครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย